สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Patitta Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่รายวันสำหรับวันอังคารกันค่ะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ให้คำแนะนำสำหรับทุกๆคนเนาะ ใบแรกค่ะ Knight of Pentacles Oh, Three of Swords Three of Cups The Empress หมายเลข50ค่ะ Sweet Treat หมายเลข37ค่ะ Fruition หมายเลข17นะคะ Have patience Love with patience and kind always โอเค โอเค เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ มันมีความยุ่งยากลำบากใจอะไรบางอย่างนะคะ ในวันนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันเรื่องอะไรนะคะ แต่เมื่อวานที่เปิดขึ้นมาเนี่ยมีไพ่ของการคนทะเลาะกันนะคะ <laughs> หรือว่าคิดเยอะคิดมากนะคะ ความคิดตีกันหมดเลยนะคะ อาจจะเป็น energy ที่ยังติดมาจากเมื่อวานนะคะ ทำให้รู้สึกลำบากใจอะไรบางอย่างนะ มีคุณเองเนี่ยอยากจะ กำลังคิดวางแผนนะคะ กำลังคิดวางแผนที่จะทำธุรกิจการงานใหม่ๆ หรือว่าทำยังไงให้เงินมันงอกเงยดีนะ กำลังมองหาเส้นทางใหม่ๆนะคะ Three of Cups เนี่ยอาจจะมีการ พูด เจอกับเพื่อนนะคะ ไป ร้านนั่งร้านกาแฟด้วยกันคุยกัน อะไรแบบนี้ถ้ามันทำได้นะคะ ในพื้นที่ที่คุณอยู่ณตอนนี้นะ หรือว่าเฉลิมฉลองเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ มีการมารวมตัวกันนะคะ หรือว่าคุณอาจจะ สร้างโปรเจกต์หนึ่งแล้วก็มารวมทีมกัน แล้วก็เป็นทีมที่แบบ สนุกสนานเฮฮานึกออกไหม <laughs> มีแต่คนฮาฮาประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะอยู่ในจุดที่มีความสุขด้วยนะ หรือว่าถ้าไม่ใช่ตัวคุณเอง ที่เป็น The Empress นะ ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่คุณจะได้เจอหรือว่าได้ร่วมงานด้วยนะคะ ได้เข้าไปใกล้ชิดด้วยเนี่ย เป็น The Empress บางคนก็อาจจะเป็นแม่ของลูกคุณก็ได้นะคะ The Empress ที่จะ ให้ energy ของความสุขอะคือตัวคุณเองเหมือนตอนนี้แบบมันเจ็บปวดเรื่องอะไรบางอย่างอยู่ก็ไม่รู้นะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นเจ็บปวดเรื่องความรัก คือดูเยอะดูหลายคนมันก็บอกไม่ได้ตรงขนาดนั้นนะ นั่นแหละ คือคนที่เป็น The Empress เนี่ยจะนำความสุข ความรื่นเริง ความร่าเริงมาให้ชีวิตคุณนะคะ คือมีความหนึ่งเป็นความ feminine energy นะ feminine ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นนะคะ เป็นเพศไหนก็ได้นะคะ แต่มีความ feminine มีความอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ ประมาณนี้ก็จะทำให้คุณมีความสุข วันนี้ยังไงก็ตามนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้คุณลองกินของหวานดูนะคะ จะช่วย ยกระดับนะคะ ยกระดับความรู้สึกให้คุณรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ลอง หรือว่าอาจจะมีใครบางคนทำขนมให้คุณก็ได้ อาจจะเป็น The Empress นี่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่จำเป็นที่ คือมันความสัมพันธ์ในตรงนี้มันไม่ได้จำกัดว่าเป็นแค่แฟน เป็นแม่ของลูก เป็นแม่ของเรา <laughs> หรือว่าเพื่อนหรืออะไรนะคะ เป็นใครก็ได้ที่เขาอาจจะแบบชอบทำขนมแล้วเขามาทำขนมให้เราทานในวันนี้นะคะ อารมณ์แบบเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นิดนึงเนาะ fruition เนี่ยสิ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันออกดอกออกผลนะคะในวันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะ มันออกดอกออกผลมันงอกเงยให้คุณได้เห็นผลของสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปในช่วงที่ผ่านมานะคะ วันนี้จะเริ่มเห็นมันงอกเงยแล้ว แล้วก็ขอให้คุณมีความ อดทนนะคะ อดทนรอคอยให้ได้นะ ในเรื่องราวของ ความรักหรือว่าจริงๆแล้วของทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแหละ ให้คุณมีความอดทนรอคอยนะ เขาบอกว่าความรักเนี่ย เป็นความอดทนด้วย แล้วก็เป็นความมีเมตตาจิตด้วยเสมอเลยนะคะ อดทนและมีเมตตากับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันไหนๆนะ ใจเย็นๆนะคะ ชีวิตเรามันมีจังหวะ จังหวะขึ้นจังหวะลง จังหวะที่บางทีต้องรอ ให้อะไรอะไรมันแบบมันเรียงตัวกันเพื่อที่เราจะเดินทางไปได้สำเร็จนะคะ เหมือนว่า เราจะไปที่ที่เนี้ย แต่เขายังไม่ มันยังไม่ใช่ตอนเนี้ยที่คุณจะต้องไปอ่ะ โอเค ว่าอย่างนี้แล้วกันนะคะ เรามาดู A Little Book of Divine Dogs นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ ชอบเลี้ยงสุนัขนะคะ น้องหมานะ มาดูกัน No act of kindness, however small, is ever wasted. อีสปนะคะ เขาบอกว่าการกระทำที่เป็นออกมาจากความรู้สึกแบบ kindness นะคะ ความเมตตากรุณานะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนอย่างแบบ ให้ <laughs> อะไรคือเล็กน้อยล่ะ <laughs> อะไรก็ตามนะคะ ที่คุณได้ทำออกไปที่มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่คุณได้ให้คนอื่นไป หรือว่าที่คนอื่นให้กับคุณมาเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่แบบให้แล้วเสีย นะคะไม่สูญเปล่าพูดอย่างนี้ไม่สูญเปล่านะ เป็นสิ่งที่ดีหมดนะคะยังไงก็ขอบคุณร่างกายนี้ขอบคุณวันนี้ที่มีลมหายใจที่มีชีวิตอยู่นะคะ ขอบคุณหมอนขอบคุณที่นอนขอบคุณรองเท้าขอบคุณเสื้อผ้านะ ขอบคุณ ทุกๆคนนะคะที่ให้ความเมตตากับเรานะขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยนะคะที่ให้ความเมตตากรุณานะคะคอยนำทางเราเสมอมานะคะคอยอยู่เคียงข้างเพราะฉะนั้นคนที่ไม่แน่ใจว่าจะไปยังไงไปทางไหนดีนะลองดูได้นะคะลองดูได้ลองถามกับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอย คุ้มครองคุณอยู่ก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบนั่นเองนะแต่ยังไงก็ตามรอคอยนะอดทนและรอคอยให้ได้นะคะในวันนี้เอาล่ะ Patitta ขอส่งพลังงานความรักและแสงสว่างให้กับทุกคนเลยนะคะ หากชอบกดไลค์กด Subscribe กับช่อง Patitta Tarot ได้ค่ะ หรือจะแชร์ให้เพื่อนๆของคุณเข้ามาดูด้วยกันก็ได้นะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กับคนที่เข้ามาอ่านได้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ